นะคะ โปรโมชั่น1แถม1ไอ้ KWE 112 ที่บอกเมื่อกี้ตัดเป็น100ลูกนะยังได้ราคาแค่ลูกละ 2,500 วันนี้ 2,900 1แถม1เอาไหมตกลูกละ 1,700 ตกลูกละ 1,700 ตกลูก 1,700 1,800 อ่ะ 1,750 ใช่ไหมใช่ปะวะ2,900 อ่ะ นะคะเอ้ย 2,900 1,400 1,450 1212เนี่ยถูกมาก ลูกค้าบางคนเห็นโปรโมชั่นก็คือซื้อขึ้นเหนือกันยับเลยแม่ซื้อไปตุนขึ้นเหนือเนาะ ขึ้นเหนือหรือแบบขึ้นไปใครที่ขายไลฟ์สดงานกันหนาวนะคะโปรโมชั่นเยอะมากเลยลูกค้าอ่ะ KR 063 จะดูราคาแล้วก็ลืม KR 063 ให้น้องๆโชว์ได้เลยนะ KR 063 ตัวนี้มีแบรนด์ออกนี่ตัวแรกก็ Adidas เป็นแจ็คเก็ตรวมผ้านะแจ็คเก็ตรวมผ้าเลยลูกค้าผ้าล่มผ้าวอร์มนี่ปาก้า cotton เดินป่า เนี่ยลุ้นงานเดินป่าแบบเมื่อกี้ได้ตัวละ 300-400 แล้วนะพี่ตัวเมื่อกี้ก็ 300-400 แล้วนะเดินป่าสภาพดีๆฉ่ำๆตัวนี้ใครที่ขายงานแจ็คเก็ตเสื้อคลุมลูกค้าสามารถเล่นได้ KR 063 งาน100กิโลตัวนี้ราคาเพียงแค่ 4,900 บาทนะคะลูกค้าขาราคาเพียงแค่ 4,900 หนูเอางานมาเปิดให้ดูก่อนเพราะว่าปกติลูกค้าเหมาขึ้นห้างอ่ะหมดตลอดนะคะลูกค้าเหมาเอางานขึ้นห้างหมดจ้ะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นของกันเลยอ่ะ บางคนไม่ได้ของหลายล็อตอ่ะก็ไม่รู้ว่ามีของ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามีของวันนี้เอามาไลฟ์ให้ดูแล้วแจ็คเก็ตรวมผ้านะคะอันนี้เดี๋ยวซูมผ้าให้ดูผ้า cotton ผ้าล่มบางๆค่ะรุ่นนี้ไม่หนา รุ่นนี้ไม่หนาเหมาะกับหน้าร้อนบ้านเรานี่แหละใครขายงานแจ็คเก็ตเอาไปโลดนะคะมีพวกผ้าร่มผสมด้วยนี่มีผ้าร่มกัน UV ผสมด้วยใส่ได้ไหมวะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนตัวนี้คล้าชายคล้าหญิงเลยนะคะพี่จ๋าคล้าชายคล้าหญิงเลย 4,900 ไม่พอวันนี้รีวิวลดให้อีก500เหลือ 4,400 บาทนะคะ แม่บ้านเราตอนนี้มันก็ร้อนจริงๆนะเอายอมรับเลยร้อนมากทากันแดดกันแดดก็ไหล <laughs> ทากันแดดกันแดดก็ไหลจริงเปิดแอร์24พอไหมไม่ค่ะทุกวันนี้เปิดแอร์กัน18 19นะแม่16มั่ง18มั่งนะเปิดแอร์กันดำสนั่นแล้วเป็นไรคะค่าไฟขึ้น <laughs> ค่าไฟขึ้นด้วยตอนนี้หน่วยก็จะขึ้นอะไรก็จะขึ้นเยอะแยะไปหมดนะคะรุ่นนี้คัดงานแนวเดินป่าได้พี่คัดแนวเดินป่าได้ลูกค้าที่อันนี้เขารีวิวมาเลยนะเขาไปคัดเดินป่าคัดแบรนด์ก็ดีคัดงานแบบหัวหัวน่ะทำราคาเลยลูกค้า feel เดินป่าแบบนี้แจ็คเก็ตเดินป่าหนูลูกเป็นหมื่นเลยนะ พี่แจ็คเก็ตกางเกงเดินป่าของเกาหลีอะ049 JP อะ 239L ใช่ไหมอันนี้ของลูกค้าส่ง Lalamove ใช่ปะ มีเรามีคัดไว้ไหมลูกเอาไปแพ็คให้หมดเลยโอเคแพ็คเรียบร้อยนะคะอุ้ยพี่อะไรนะพี่ลินินเมื่อกี้ยังอยู่ไหม เดี๋ยวแพ็คของส่งให้เลย ลูกค้าใครจะสั่งละส่งลาลามูฟส่งได้นะ แล้วก็นิ่มซี่เสงค่ะ นิ่มซี่เสงน่าจะรับยอดถึงช่วงเที่ยงตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ 11:30 นนะคะวันนี้น่าจะรับยอดถึงช่วงเที่ยงนะ ลูกค้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปส่งเขา นี่โกดังอยู่ลำลูกกาพี่ แต่ว่าถ้าส่งนิ่มอ่ะหนูต้องเหมารถไปนู่นเลย ตลาดไทยอ่ะปทุมอ่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะต้องเหมารถไปฝั่งคลองหลวงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะส่งได้แค่วันอังคารกับวันศุกร์อุ้ยแม่หนูขอรีวิวมั่งมีใครเคยใช้บริการขนส่งฮ่องเต้ไหมมีใครเคยใช้บริการขนส่งฮ่องเต้ไหมแม่ขอรีวิวหน่อย ดีไม่ดียังไงดี เพราะตอนนี้กำลังดีลขนส่งอยู่ โอ้ยแม่ใครหาใครตามขนส่งเบสเอ็กเพรสอะเบสเอ็กเพรสหนูเขาคิดลูกละ900ไหนแม่จะช็อก ใครมีขนส่งอะไรอีกแนะนำได้ แนะนำมาให้พลอยหน่อยเร็วในไลฟ์ นะคะ มีใครแนะนำขนส่งไหนอีกแม่ปกติหนูใช้ Business Idea แต่แม่แม่จะว่าช้านิดนึงใช่ไหม บางทีมันส่งช้าส่งอะไรฮ่องเต้ไวไหมแม่ เดี๋ยวหาราคามาให้ก่อนกำลังดีลกับฮ่องเต้อยู่นะคะแต่ปกติฮ่องเต้หนูจะมีส่งอยู่แล้ว ลูกค้าที่อยู่โซนอรัญนะ ลูกค้าอยู่โซนอรัญลูกค้าอยู่โซนสระแก้วนะ ทางผ่านก็สามารถส่งฮ่องเต้ได้นะ ลูกค้า สามารถส่งฮ่องเต้ได้นะ ฝากส่งฮ่องเต้ได้นะคะ สั่งเยอะๆอ่ะ5 ลูก10 ลูกอ่ะแม่ฝากหนูส่งฮ่องเต้ได้นะ เอาจริง ๆนะคะเผื่อว่าแม่แม่บ้านไหนเคยใช้บริการฮ่องเต้ไงเพราะว่าฮ่องเต้เขาจะไว ไวไวเป็นแบบว่าเฉพาะโซนเนาะแบบว่าโซนชลบุรีแหมไวไหมแม่เขาก็บอกหนูมา แต่ว่าหนูอยากฟังรีวิวลูกค้าอีกทีหนึ่งเผื่อบางทีแบบเอ้ยแต่ว่าพี่ว่าไม่ค่อยไวเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยธนามัยใช่ไหมพี่เดี๋ยวหนูไปหาให้ก่อน พามาใหม่มา มีคนส่งไหนอีกแม่ แต่ว่าเบสเอ็กเพรสเนี่ย แม่ขาเขาจะเก็บลูกค้าลูกละ900หนูก็ช็อกอยู่ ไม่รู้ละอันนี้คือราคาพิเศษแล้วนะหรือว่าใครเคยส่งได้ถูก นะคะ ใครเคยส่งถูกไหมเบสเอ็กเพรสส่งกันค่าส่งเท่าไหร่แม่ คือลูกค้าจะรีวิวแค่ว่าส่งไวแม่จ๋าแต่ว่าค่าส่งมันถูกมันแพงไหมอะ <laughs> อ่ะรุ่นนี้ 063 ลูกค้าขาลูกรีวิวพิมพ์นอนหนู 01 ได้เลย ลูกใหม่พิมพ์นอนหนู 02 นะคะ งานแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตรวมผ้านะ แจ็คเก็ตรวมผ้ารุ่นนี้จะไม่ออกหนา นะคะ ไม่ใช่งานกันหนาวนะ เป็นงานคละเลย เดินป่าใส่คลุมกันแดดกันลมผู้หญิงผู้ชายคละเลยนะคะก็ขายดีแน่นอนอ่ะพี่ช่วงนี้หาแจ็คเก็ตกันเยอะ แล้วก็รุ่นนี้เกาหลีแน่นอนอยู่แล้วมีแบรนด์ผสมนี่ The North Face จ้ะขายในกลุ่มก็ยังส่งต่อกันหลักพันนะ The North Face อ่ะลูกค้า The North Face อ่ะขายกันในกลุ่มอ่ะพลอยไปอยู่ในกลุ่มอ่ะ แอบไปแฝงตัวเช็คราคาตลาด โอ้ลูกค้า The North Face Tommy อะไรอ่ะ แพนทาโกเนียอย่างเงี้ยส่งต่อกันในกลุ่ม Facebook อ่ะ ยังส่งกันเป็นหลักพันเลยอ่ะมันราคามันออกช็อปมันแพงจริงไงลูกค้าแล้วก็ถ้าเจอสภาพดีๆเนี่ยลูกค้าปั่นราคาได้เลยหรือจริงๆนะพี่นะลงตลาดแล้วก็ให้คนเขามาจับจากเราอีกทีนึงก็ได้แหละจริงๆนะคะ 4,900 ตกประมาณ250ตัวบวกลบนะจ๊ะลูกค้าตกประมาณ250บวกลบนะงานแจ็คเก็ตรวมผ้าค่ะงานแจ็คเก็ตรวมผ้านะจ๊ะของเกาหลี ของเกาหลีของเกาหลีเน้นใส่คลุมแม่ออกบ้านเราต่างจังหวัดเนี่ยใส่คลุมกันแดดได้นะคะกันแดดกันลมได้หรือจะไปคัดพวกแนวปากก้าแบบนี้ก็ได้แม่แจ็คเก็ต cotton แบบเนี้ยค่ะ มีทรงแบบพวกวาซิตี้ด้วยใช่ไหม อะไรของซาร่า ทรงเนี้ยค่ะทรงประมาณเนี้ยผ้า cotton ปาก้าแบบเนี้ยปกติแบบเนี้ยล้วนๆก็แพงนะ cotton ปาก้าแบบเนี้ยเดินป่าแบบเนี้ยปกติก็ราคาแพงแม่รุ่นนี้ 4,900 โอเค transport ได้พี่มีใครแนะนำ ขนส่งอะไรได้อีก มาเลยเพราะว่าหนูจะติดต่อไปทุกที่เลยมี่หนูจะติดต่อไปทุกที่เลยแต่ว่า เสียอย่างเดียวแม่โกดังหนูมันอยู่ไกลจากสายสองบางทีบางขนส่งเขาไม่มีรถมารับ บางทีบางขนส่งเขาไม่มีรถมารับแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะติดต่อไปทุกที่เลยเนี่ยที่พี่แนะนำมาได้อีกเลยนะลูกค้าใช้ขนส่งอะไรถูกและดีนะคะแนะนำได้หรือแบบแพงแต่ว่าเอ้ยส่งไวจริง ส่งไวมากๆเนี่ยแนะนำได้แต่ว่าเบสเอ็กเพรสเนี่ยแพงจริงนะ <laughs> แบบว่าหนูเห็น rate ราคาจากเขาแล้วแบบจริงปะเนี่ยแล้วเราส่งวันหนึ่งเยอะมากอ่ะแต่เขาคิดลูกแล้วแบบ900อ่ะแม่สถานเลยอ่ะแล้วทุกพื้นที่ด้วยนะประเด็นคือ900อ่ะทั้งประเทศคือลูกค้าอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่คุ้มเลยลูกค้าอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่คุ้มเลยแม่อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยขึ้นกล้องดีมากเลยผ้า cotton ลูกค้า063ตัวนี้ยังไม่ได้โปรนะแม่นะพี่รัชยาตัวนี้ยังไม่ได้โปร ถ้าตัวโปรนะเดี๋ยวหนูให้น้องอัปเดตทางหน้าเพจอีกทีนึงหรือว่าพี่รัชยาทัก inbox ไปได้ไหมเดี๋ยวหนูอัปเดตงานโปร1แถม1ให้แต่1แถม1อ่ะหนูมีเป็นตัวกึ่งหนานิดนึงนะคุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่ซีเรียสผ้าบางนะแจ็คเก็ตประมาณนี้แหละคลาสทรงแต่ว่าอาจจะมีผสมหนานิดนึงค่ะพวกบุนวมนะFJ112 รู้สึกว่าจะแค่เท่าไหร่ 3,900 หรือ 4,500 เดี๋ยวพอเช็คราคาให้ก่อนแต่ว่าโปรโมชั่น1แถม1ค่ะพี่โปรโมชั่น1แถม1นะหรือถ้าเอาหนาเลยก็จะมีตัว1212 2,900 1แถม1นะคะ FJ112 โปรโมชั่น1แถม1นะลูกค้า 3,900 ค่ะพี่ โอเคทานสปอร์ต นะคะอุ้ย2 คนแล้วนะโอเคทานสปอร์ต มีคนรีวิวให้2 คนแล้วขนส่งนี้เดี๋ยวติดต่อเลยฮ่องเต้ใช่ไหมฮ่องเต้อ่ะฮ่องเต้นะพี่นะพลอย เคยส่งเคยมีลูกค้าฝากส่งอยู่พี่ฮ่องเต้อ่ะภาคอีสานเขาก็คิดราคาเท่ากับบิดเลยอ่ะ550แต่เขาส่งไวสนใจไหมพี่เดี๋ยวหนูไปดิวฮ่องเต้ให้อีก นะคะหนูรอราคาไม่ใช่ไม่ดิวแล้วนะแต่รอราคาค่าส่งกับเขาอยู่ว่าเขาจะทำให้ได้ถูกไหม นะพยายามเอาให้ถูก <laughs> พยายามแบบ เอาคุยกับขนส่งให้เขาเอาถูกๆให้จะได้แบบว่าถูกและดีเนาะแต่ถ้าฮ่องเต้ส่งจากโรงเกลือเขาถูกเขาคิดถูกใช่ไหมเขาคิดอยู่ประมาณถ้ามันเป็นพื้นที่บริการของเขาอ่ะแม่มันจะถูกมาก นะคะถ้าอย่างไปแบบเขาจะวิ่งหลักๆพวกฮ่องเต้นะชลบุรีระยองเนาะที่จะวิ่งหลักๆพวกนั้นอ่ะเขาจะทำค่าส่งได้ถูกแต่ถ้าเกิดออกภาคอีสานเส้นอีสานนะเขาจะไปฝากส่งไงแม่ เขาก็เลยจะคิดเป็นราคาแบบเหมือนเท่าบิทเลยแต่ถ้าส่งไวกว่ามันก็ดีเนาะ อันนี้ของโคลัมเบียค่ะแม่แจ็คเก็ตเดินป่าสวยจัดเลยตัวนี้สภาพกริบ นะสภาพแบบ90อ่ะ 90% อ่ะสวยอ่ะ 10% ให้ไว้ในฐานะที่เป็นมือสอง <laughs> นะแต่ว่าสภาพสวยเห็นไหมลูกค้าสภาพดีๆทั้งนั้นเลยแจ็คเก็ตรวมจ้ะตัวนี้ 4,900 ใคร F ลูกรีวิวนะใคร F ลูกรีวิวเหลือ 4,400 เพราะว่าพลอยลดให้อีก500แต่ถ้าไป F หลังบ้านอ่ะแม่พวกลูกรีวิวหนูแม่จะไม่ได้500นะ500นี่คือให้ลูกค้าแบบว่าใจถึงพึ่งได้ F กันในไลฟ์นะถ้าหลังบ้านมันจะไม่ได้เป็นส่วนลด500นะพี่นะ แต่ก็ได้ส่วนลดแหละบอกแค่นี้ <laughs> น่ารักแจ็คเก็ตแฟชั่นรวมผ้าของเกาหลีจะติดไซส์ใหญ่เยอะด้วยแล้วก็มีของผู้ชายผสมเยอะค่ะตัวนี้ก็เลยขายดีนะ036ตัวโปรไหมเดี๋ยวเช็คให้พี่จ๋า036โปรไหมลูก
036
<coughs> KR 036 โปรไหมลูก ใช่ นะคะ KR 036อ่ะไม่แน่ใจแต่มันจะมีของผู้หญิงนะพี่ผู้หญิงกันหนาวอ่ะโปร
โอ้ตัวนี้สวยมากพี่
036C 1แถม1ค่ะ
พี่จ๋าถ้าตัว KR นะ อ๋อ063ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมพี่กิตดนัยถ้าตัวนี้ไม่ได้1แถม1ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่เลยค่ะพี่งานล็อตใหม่เลยงานล็อตใหม่เลย 4,900 นะคะเหลืออยู่กี่ลูก
อันนี้เหลืออยู่8 ลูก
รหัสนี้เหลือแค่8ลูกนะพี่นะเหลือแค่8ลูกนะพี่แนะนำที่ลูกค้าเขาจะเล่นนะเขาจะเบิ้ลเจ้าที่เล่นประจำเขาจะเบิ้ลทีละ2ลูกเปิดอาทิตย์ละ2ลูกนะคะเปิดอาทิตย์ละ2ลูกแล้วก็ไปคัดคัดคัดเพราะว่ารุ่นนี้มันมีพวกแบบงานเดินป่าผสมด้วยไงปากก้าทำราคาได้อะไรเงี้ยค่ะพี่เบิ้ลไปเลยทีละ2ลูกนะรุ่นนี้ 4,900 KR 063 นะพี่ KR 063 นะ ตัวที่ปอยเปิดอยู่ แต่ถ้าเป็น YC ถ้าเป็นป้าย YC ก็จะผสมผ้าล่มเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็หลักๆก็ออกแนวพวกผ้าล่มอ่ะพี่ ผ้าล่มงานสะท้อนน้ำงานผ้าล่มคอตตอนปาก้ามีผสมด้วยนะคะ เนี่ยเนื้อผ้าออกตามที่พลอยโชว์เลยมันรวมๆเนาะ มันรวมๆอาจจะไม่ได้เจาะจงผ้าใดผ้าหนึ่งนะคะ ออกรวมๆหลายๆแบบ แต่เป็นสไตล์แจ็คเก็ตแบบใส่คลุมกันลมกันแดดบ้านเรานี่แหละนะคะ มีแนวเดินป่าผสมด้วยนะ เดินป่าก็ขายในกลุ่มขายในอะไรได้เลยนะคะอุ้ยนี่บาง อันนี้แบบบาง กัน UV ได้ มีออกจ้ะ ออกหลายแบบลูกค้าตกประมาณ 250 บวกลบ 4,900 <coughs> อันนี้งานเกาหลีมันจะมีแบรนด์พวกเนี้ยค่ะ โคลอน K2
New Balance ครับ
New Balance งานเกาหลีแบรนด์เกาหลีทั้งนั้นเลยนะคะ งานเกาหลีแบรนด์เกาหลีนั่นแหละพี่ เอาง่ายๆ พวกแบบThe North Face โคลอนนี่ตัวนี้ที่พลอยถือก็โคลอนสภาพดีอีกแล้ว โคลอนนี่เดินป่า โคลอน K2 The North Face เนี่ยงานเดินป่าโคลอมเบียอย่างเงี้ยค่ะ งานเดินป่าพี่ปกติแจ็คเก็ตเดินป่าหนูมันแพงไง ราคาถ้าเป็นตีเป็นแจ็คเก็ตเดินป่าล้วนๆทั้งลูกอ่ะตอนเนี้ยอย่าง 049JP นะ โดดไปหมื่นกว่าแล้วพี่ ราคามันสูงบางทีลูกค้าเขาจะเลี่ยงไง เลี่ยงมาเล่นเป็นรุ่นนี้แหละ วันนี้นี่คือเปิดตัวขายดีที่บอก trick ให้เลย รุ่นนี้สวยลูกค้ามันออกแจ็คเก็ตแล้วผ้าใหม่เยอะ ออกแจ็คเก็ตรวมๆนะพลอยแจ้งก่อนนะคะถ้าชอบเดินป่าล้วนก็มีให้นะคะชอบผ้าล่มล้วนก็ไปป้าย YC เลย หรือชอบแบบไม่ติดว่าเป็นกันหนาวนะ KWE 1208 ก็ได้ลูกค้า KWE 1208 ก็ได้ ถามรายละเอียดมาได้เลยนะพี่นะ เปรียบเทียบกับตัวไหนอยากรู้อยากรู้ตัวไหนเป็นยังไงถามได้เลย <coughs> รอบนิ่มเนี่ยไม่แน่ใจยังทันหรือเปล่าลูกค้า ส่งนิ่มถ้าไม่ทันก็จะเป็นรอบวันนี้วันศุกร์เนาะเจอกันอีกทีรอบวันอังคารหน้าลูกค้าวันอังคารหน้าจะมีส่งนิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนต่างจังหวัดนะจะเป็นรอบวันพรุ่งนี้เลยวันเสาร์นะคะแล้วก็จะหยุดส่ง1วันไปส่งกันอีกทีวันจันทร์ถ้าสั่งของวันนี้ไม่เกิน3 ทุ่มได้ส่งรอบวันพรุ่งนี้หมดเลยนะคะส่วนถ้าทันถ้าหลัง3 ทุ่มไปแล้วนะลูกค้าจะได้เป็นรอบส่งอีกทีวันจันทร์เลยนะคะยกเว้นลูกค้าโซนใกล้ๆเหมือนเดิมค่ะส่งลาลามูฟเนี่ยส่งได้ทุกวันเลยหรือจะมารับหน้าร้านก็ได้นะลูกค้าช่วงนี้รถยังติดอยู่ไหมไม่ติดแล้วเนาะ
ไม่ติดแล้ว
ช่วงนี้รถไม่ติดแล้วลูกค้า มาหน้าร้านได้เลยหน้าร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะพี่หรือว่า search ชื่อ Facebook เนี่ย search ชื่อเพจใน Google Map ได้เลยนะคะ search ชื่อเพจ Facebook น่ะใน Google Map ได้เลยพลอยปักหมุดเอาไว้ให้ตรงโกดังเลยค่ะพี่นะคะปักหมุดไว้ให้ตรงโกดังเลยค่ะมาได้เลย หรือคลังสินค้าแสงอารี คลังสินค้าแสงอารีโกดังเลขที่ 7C นะโกดังมันจะมีหลายโกดังมากแม่แล้วก็สต็อกหนูเก็บผ้าจะหลายโกดังด้วยนะคะบางทีลูกค้าเบรกตั้งแต่โกดังแรกแต่ว่าออฟฟิศจะอยู่ที่ 7C นะแม่นะออฟฟิศติดต่อรับของติดต่อซื้อของจะอยู่ที่ 7C มาที่ 7C ได้เลยนะคะหรือแบบว่าแม่ค่ะมิจฉาชีพเยอะมากลูกค้าแคปมาให้ดู search sabuyorder โอ้โหเจอประมาณ 5 6 7 เพจนะคะเพจหลักยอดผู้ติดตามแสนขึ้นนะแม่นะเพจหลักผู้ติดตามแสนขึ้นนะลูกค้านะคะเพจอื่นไม่ใช่นะเพจอื่นไม่ใช่ของสบายเด้อนะคะโอนยอดมีแค่2บัญชีอันนี้แจ้งเลยเพราะว่าลูกค้าโดนกันหลายคนมากแล้วโดนกันหลักหมื่นด้วยนะคะโดนกันหลายท่านหลายบ้านมากที่แจ้ง feedback มาหาพลอยข้างหลังบ้านน่ะลูกค้าโดนกันหลักหมื่นเลยมิจฉาชีพเยอะ พวกนี้มาหากินง่ายจริงๆนะพวกมิจฉาชีพนะ
ใช่
โดนกันเยอะเลยอ่ะลูกค้า063รุ่นนี้ 4,900 บาทนอหนู01นอหนู02แล้วก็เดทเด็กเมื่อกี้ยังว่าง เดทเด็กเมื่อกี้ยังว่างอยู่ <coughs> อันนี้ของก๊อปลิก๊อปมาอ่านว่าก๊อปลิงก๊อปลิง
ตอบด้วย
ใช่ อยู่ดีก็ลืมว่าออกเสียงไง นะไม่ค่อยได้เจอแบรนด์นี้ ก๊อปลิงก๊อปลิงค่ะลูกค้า ไม่ค่อยเจออ่ะ ไม่ค่อยเจออันนี้มันได้ทั้งแนวแฟชั่นได้ทั้งแนวแบบใส่ เขาเรียกว่าอะไรกันลมกันแดด
ใช่แล้วเดินป่าก็ออกเยอะ
ใส่คลุมใช่เดินป่าจะออกเยอะค่ะพี่ของเกาหลีนะของเกาหลีเดินป่าจะออกเยอะนะแต่ถ้าเป็นโซนญี่ปุ่นอ่ะอาจจะออกแบรนด์ แบบแจ็คเก็ตโค้ทบ้างอะไรบ้างเงี้ยออกเยอะ <coughs> อันนี้ของ H&M ค่ะสวย <coughs> คอแตกนี่ H&M อ่ะสวยค่ะเป็นผ้าแบบปกลูกฟูกนะ
ตามด้วย
ตามด้วยอะไรหรอ
ตามด้วยซาร่าค่ะ
ซาร่าครับ
แล้วเนื้อผ้าใหม่มากลูกค้า
ใหม่กริบอ่ะซูมได้ลูกค้าบางทีสีดำมันจะไม่ค่อยดูดรถไฟเยอะมาก
จริงสีสวยมาก
นอหนู01นะลูกรีวิวลูกค้าขา 4,900 เหลือ 4,400 นี่ F แค่ในไลฟ์นะแม่ F แค่เฉพาะในไลฟ์นะตามไปขอ F หลังบ้านมันจะได้เป็นส่วนลดอีกราคาหนึ่งอุ้ยอันนี้โปโลสวยมาก โปโลขับ ลูกค้าผ้าเงา นี่โปโลขับค่ะสวย ลูกค้าขึ้นห้างอาจจะชอบเล่นเพราะว่ามันมีแบรนด์ผสมอันเนี่ยตัวนี้เห็นไหมของ อันนี้ของอาร์มานี่ค่ะของอาร์มานี่ แบรนด์ออกอลังการ <laughs> ออกหลายแนวออกหลายแนวลูกค้า หน้าร้อนก็ใส่คุมได้ตัวนี้ขายยาวๆได้เลยขายได้ทั้งปีเป็นตัวไม่หนานะคะเป็นตัวไม่หนานะลูกค้าขายได้ทั้งปีหมดทุกล็อตจากตัวนี้ล็อตใหม่ล่าสุดอย่างที่บอกเกาหลีล็อตใหม่มันมาช่วงก่อนสงกรานต์บางทีลูกค้าจะไม่เห็นของนะแม่ๆหรือแบบลูกค้าหลายๆบ้านก็คือ ช่วงสงกรานต์นี่คือปิดแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่เห็นของวันนี้พลอยเอามานะคะไลฟ์ให้ดูแล้วอัปเดตงานกันนิดนึงนะลูกค้านะงาน KR ล็อตใหม่เลยมาก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เองลูกค้าอยากดู1แถม1เนี่ยลูกค้าบอกได้แม่เดี๋ยวรอบบ่ายพลอยจัดให้เดี๋ยวรอบบ่ายพลอยไปหาของมาให้ก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย feel งานเดินป่าแบรนด์ K2 ค่ะแม่อุ้ยไป F เต็นท์ K2 โอ้โหพี่ K2 เต็นท์หลัก 4-5 พันจะร้อง นะคะเลย F งานจีนมาก่อน300 <laughs> เอาไปเลย
แพงนะดู
K2 แพงนะ K2 The North Face อย่างเงี้ยแม่ พวกงานเดินป่าทุกอย่างเลยราคาสูงอันนี้ก็ของ K2 นะงาน K2 เขาจะเป็น feel แบบเดินป่า camping กันน้ำจะเป็น feeling นั้นนะคะ feel แบบ adventure นิดนึงมีหลายกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะนะคะงานหลายกระเป๋าก็ขายดีลูกค้าต่อให้แบรนด์ไม่แบรนด์ก็เถอะหลายกระเป๋าอะบางทีลูกค้าเราก็อยากได้เนาะ feel เท่อะตัวนี้063 KR งานกี่โลนะตัวนี้100โลปะ100โลปะลูก
ใช่ไหม
100 กิโลค่ะลูกค้าตกประมาณ250บวกลบ นะคะผ้าลมผ้าคอตตอนรวมมิตรเลยนะคะรวมผ้าเลยรวมผ้าตามชื่อรายการเขาเลยนะ ลูกค้า ใครชอบใครว่าเปิดลูกนี้คัดแล้วน่าจะมันแล้วลูกค้านะ F ได้เลยมีแค่8ลูกรวมรีวิวนะมีแค่8ลูกรวมรีวิวนะพี่จ๋า KR 063 KR 063อันนี้อะไร ลายแบบว่าเนี่ย C ทั้งตัว C ทั้งตัวเป็นงาน Crocodile ค่ะงานของ Crocodile นะพวกเดินป่าบางทีซิปเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะซิปพลาสติกซิปแบบว่าซิปซิลิโคนซิปแบบกันน้ำอะลูกค้า ซิปแบบกันน้ำกันน้ำนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะเปิดเป็นไหมพรมลวดลายต่อให้อีกหนึ่งงานค่ะคุณพี่เดี๋ยวเปิดเป็นตัวไหมพรมลวดลายต่อให้อีกหนึ่งงานนะ มีใครอยากดูไหมตัวไหมพรมลวดลายของญี่ปุ่น เว้ยนี่สวยจัง เนี่ยสไตล์ varsity แบบนี้เลยลูกค้า ตัว1แถม1มีเยอะมากนะลูกค้านะคะใครอยากได้อัปเดตโปรโมชั่น1แถม1นะใครอยากได้โปรโมชั่น1แถม1อัปเดตใหม่ก็คือทัก inbox ไปได้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาส่งให้นะคะบางตัวมันอาจจะเหลือเศษค่ะลูกค้าค่ะ1แถม1จริงๆสามารถ คละรายการได้นะคละรายการได้พี่แต่ว่ารายการที่คละจะได้เป็นแค่ในรายการที่จัด1แถม1ด้วยกันเท่านั้นนะคะสินค้าที่คละก็คือจะต้องเป็นสินค้าที่ราคาเท่ากันหรือต่ำกว่าเท่านั้นนะลูกค้านะนี่คือสามารถคละได้เลยนะเก๋ไหม เก๋มากเพราะว่าบางตัวมันเหลือเศษ1ลูกไงพี่บางตัวเหลือแค่ลูกเดียวนะคะบางตัวเหลือแค่ลูกเดียวน้องก็จะทำเป็น ให้ลูกค้าสามารถเลือกตัวแถมอะค่ะเป็นรหัสที่ราคาเท่ากันหรือว่าราคาต่ำกว่าก็ได้นี่โปรโมชั่น1แถม1คือเลิศมาก K2 อีก1ตัวค่ะสีแดงสวยมาก
สวย
สีแดงสวย K2 สายแคมป์สายเดินป่าเนี่ยคือรู้เลยนะคะ K2 โคลอนโคลัมเบียแพนทาโกเนียอย่างเงี้ยThe North Face นะคะแบรนด์เดินป่าของแท้เลยแม่ ของแท้ของเกาหลีเลยนะลูกค้า มีใครอยากได้ลูกรีวิวไหมจ๊ะออ่างไม่ใช่ออ่างแล้วตอนนี้ <laughs> นอหนู01นอหนู01นะลูกรีวิวใครเอาลูกใหม่นอหนู02หรือว่าเดี๋ยวใครมาดูย้อนหลังก็สามารถแคปไลฟ์สดแล้วทักไปหาแอดมินก็ได้นะราคาลูกใหม่คือเท่ากันเลย 4,900 ลูกค้าราคาลูกใหม่ 4,900 บาทนะคะ 4,900 4,900 4,900 นี่ อยากเอา1แถม1มาเปิดให้ดูทุกตัวเลยพี่เอ้ยจริงๆอยากเอามาเปิดให้ทุกตัวเลยตัวกางเกงสเวตเตอร์ก็สวยนะพี่ของ YC น้องมิวเคยเปิดรีวิวไปแล้วน้องมิวเคยเปิดรีวิวไปแล้วสวยโอ้เป็นแนวแบบ กางเกงสเวตเตอร์ของเกาหลีอ่ะผ้ามันอาจจะติดหนานิดนึงพวกสำลีเกล็ดปลาอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ้ยแต่ถ้าเกล็ดปลาเยอะๆต้องเป็นเล่นงานญี่ปุ่นใครไม่ชอบหนาหนาสำลีเยอะอ่ะเล่นงานญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นจะไม่ได้ออกหนามากนะคะแต่ถ้าชอบแบบสไตล์แบบหนาๆนุ่มๆอ่ะของเกาหลีเลยสเวตเตอร์เกาหลีก็ยังมีนะลูกค้านะสเวตเตอร์เกาหลีก็ยังมีนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น YC062CH หรือว่า KR045H นะคะลูกค้าเปิดรีวิวกันเจอเชอรี่เจอ น้องหมีเจออะไรเยอะแยะเลยอ่ะงานตามหาของสเวตเตอร์เขานะลูกค้าในกลุ่มสเวตเตอร์ของเกาหลีออกดีๆนะคะตัวนี้063ลูกค้าขา KR นะ ป้าย YC ยังไม่ได้เปิด YC ยังไม่ได้เปิด YC ยังไม่ได้เปิดวันนี้เอา KR มาเปิดให้ก่อนเหลือแค่ 8 ลูกแล้วแจ็คเก็ตรวมผ้านะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เลย 4,900 บาทลูกค้าลูกรีวิวก็ยังว่าง The North Face K2 อะไรอย่างนี้เยอะแยะเลยนะคะ feel เดินป่าอย่างเงี้ยไปคัดได้เนี่ยลูกค้า feel แบบงาน cotton parka อย่างเงี้ย cotton parka อย่างนี้ได้นะคะอันนี้คือออกในลูก 49 นะพี่ ออกในลูก 4,900 นะ พลอยเทียบให้ดูเทียบไซส์ให้ดูลูกค้า นะคะไซส์ใหญ่นะงาน 4 5 6 7 8 กระเป๋าไปลุ้นได้เลยนะคะลูกค้า แบรนด์มีออกทุกงานนี่โคลัมเบีย K2 เดินป่าออกเยอะไม่ต้องไปซื้อลูกหลักหมื่นค่ะพี่ลองดูงาน 4,900 แล้วไปคัดเอานะ ลองดูงาน 4,900 แล้วไปคัดเอาได้เลยคุณลูกค้า ซิปหน้าล้วนตัวนี้งานแจ็คเก็ตจะไม่มีติดสวมหัวค่ะเป็นงานใส่คลุมหมดเลย เป็นงานใส่คลุมนะออก cotton ออกผ้าล่มทุกอย่างอันนี้อะไรนี่อาดิดาส นะคะออกใส่คลุมหมดเลยประมาณ250บวกลบนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ250บวกลบลูกที่โชว์ยังว่างนะอามานี่ แบรนด์กีฬาแบรนด์เดินป่ามีหมดทุกอย่างใครว่าชอบทรงสวยลูกรีวิวรับได้ F ลูกรีวิวได้เลยมีส่วนลดให้ด้วยนะคะส่วนใครจะเอาลูกใหม่ราคาปกติ 4,900 บาทเลยออ่างไอ้นอนหนู01นอนหนู02จะไปพูดออ่างทำไมก็ไม่รู้ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปต่องานไหมพรมค่ะลูกค้าฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะอันนี้เป็นโทนดำๆอ่ะปิดไปด้วยโทนดำๆแล้วกันปิดไปด้วยโทนดำๆนะ นี่ลูกค้า อุ้ยลูกค้าแนะนำขนส่งมาดีมากเลยใครมีขนส่งไหนใช้อยู่อีกดีเลิศนะคะหรือว่า BI ก็ดีอยู่แล้วก็สามารถรีวิวมาได้เดี๋ยวพลอยไปหาขนส่งมาให้อีกนะลูกค้าเอาแบบถูกๆแล้วก็ดีๆเลย063นะตามไปซื้อกันได้อ่ะไปต่องานไหมพรมเลยไหมพรมลวดลาย